พะโล้ เมนูพะโล้จ้า พะโล้ไข่หมูสามชั้นเต้าหู้ นี่ ยั่วๆจ้า ข้าวแลงแกงร้อนจ้า เดี๋ยวพบกับเมนูต่อไป ข้าวแลงแกงร้อนจ้าสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าได้เมนูหนึ่งแล้ว
จ้า
แล้วก็สิเหลือ3เมนู เหลือ3เมนูค่ะ
วันนี้ทำกี่เมนูจ้า
วันนี้ทำ3จ้ามีพะโล้ ผัดเปรี้ยวหวานต้มจืดผักกาดดองผัดกะเพราค่ะ
คอยติดตาม
4เมนู ค่อยติดตามจ้าได้1เมนูแล้ว
ครับ เมนูที่สอง โอ้กล่องข่อยคือบริษัทว่ะ แกงจืดผักกาดดอง ใส่ไก่ แม่นบ่แม่
แม่นจ้า ใช้ ปีกบนไก่กับปีก
ครับผม เมนูที่สอง
ที่เหลือ อีกเมนูที่3ค่ะ
ครับ มาพี่น้อง แค่ว่าสิผัดเปรี้ยวหวาน เมนูที่สาม มื้อนี้ผัดอยู่ในบ้านครับผมเพราะว่าข้างนอก ฝนคือยังสิตกนี่แหละ ว้าวหมู สับปะรดวันนี้ไม่ลืมสับปะรดครับผม หมูเตรียมของไว้แล้ว ผัดหมูกับกระเทียมก่อนหอมๆ เฮาเฮ็ด อย่างละ 5-6 ถุงเพราะว่า ให้มันได้หลายๆเมนูนะพี่น้อง เฉลี่ยกัน
เฉลี่ยกันให้มันได้ให้มันมีหลายตัวเลือกเนาะพ่อ
ครับ เมื่อนั้นแค่ว่าผัดเปรี้ยวหวานลืมใส่บักนัด
แมน
ตะหน่อยก็ว่าอยู่เราลืมหยัง
เป็นจังซี่สิ
แป้ง วันนี้เรามาทำครัวอยู่ในบ้าน ครัวฮกๆนี่แหละ <laughs> บ่ฮกปานใดดอก ผัดเปรี้ยวหวานก็ขายดีผู้เฒ่าก็กินได้ไหมพี่น้อง
นี่ละเมนูขายดี
เมนูขายดีเปรี้ยวหวาน
เติมน้ำก่อนค่ะ
เติมน้ำ ให้มีน้ำ เวลา ราดข้าวมันยังแซ่บ น้ำมันก็สิออกจากบักแตงน้ำ
แกงสุกจักหน่อยกัน
ครับผม เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ให้บักแตงสุกก่อน ว้าวแตงสุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ หอมหัวใหญ่ บักนัด มะเขือเทศลงไปพี่น้อง เฮาเฮ็ดกับข้าวมื้อละ4เมนู ให้มันได้มื้อละ4เมนู เพราะว่าทางเลือกเขาเจ้าก็สิ มีหลาย เลือกได้4อย่างเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ด2อย่างมันก็ บ่มีตัวเลือกแหมพี่น้อง แต่ว่าไข่พะโล้นี่สิเฮ็ดซุมื้ออยู่เพราะว่า เพิ่นมักซื้อให้ลูกให้หลานกิน
ปรุงเครื่องค่ะ
ใส่น้ำมันหอยครับ น้ำตาลชูก้า
ปรุงรส
รสดี ซีอิ๊วขาว
มื้อนี้บ่ลืมเด้อ
มื้อนี้บ่ลืมบักนัดเด้
จ้า
พี่น้องว่าใช่ว่าลืมใส่สับปะรดหรือเปล่าผัดเปรี้ยวหวานโอ้คิดได้ ว้าวน่ากินมาก
แล้วเราผัดให้น้ำบักนัดมันออกก่อนจักหน่อย
ให้มันมีรสเปรี้ยวติ
จ้า
กับประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติมันได้ เหมือน เรา อร่อยไหม ขาดอันใดก็เติมไป จบเมนูที่3เนาะเดี๋ยวมาดูเมนูที่4ครับ
จ้า
น่ากินมาก ใส่ผัก
ไม่ต้องโอค่ะ
ใบตองโอ เอิ้นบ่ถือจักเที่ยได้ผักกันจะหน่อย เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วค่ะ ไปดูเมนูที่สี่
รสชาติโอเค
ผ่าน
ฝนกับสิมาได้อยู่นี่ มาเมนูที่4ครับผมผัดกะเพราหมูสับนะครับใส่ถั่วด้วย เบบเบบเบบเลย กะเพราม่วงครับผม ว้าว อร่อยทุกเมนู เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตักใส่ถุงเลย ไส้กรอกเราก็มีเอาไส้กรอกไปเสริมด้วย ไส้กรอกไว้ทอดกินกับข้าว ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยเมนูวันนี้มีผัดเปรี้ยวหวานมื้อนี้ใส่บักนัดอยู่เด้อจ้าพะโล้ต้มจืดผักกาดดองไส้ไก่จ้าผัดกะเพราค่ะพี่น้องค่ะ มาเพชรกะสิตัก พะโล้ก่อนเพราะว่าพะโล้มันเฮ็ดก่อนหมู่ เดี๋ยวที่น้อยใจ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพะโล้สิน้อยใจ คนก็สั่งแล้ว อัน บอกตาหน่อยว่าให้แล่นเข้าไปหายาเนี่ย ไข่พะโล้ค่ะ เด้อผู้ใด สนใจอยากได้ไข่พะโล้ก็ได้ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดอย่างละนิดละหน่อย แต่ว่าเฮาก็ให้มันทั่วๆกันไปแหม ให้มันนี่กันไป มันก็สิได้ หลายถุง
ป้าไปข้างหน้าก่อนก็ได้แม่เดี๋ยวก็ล้างถ้วยเก็บนี่ข้าวเดียว
เฮ็ดกับข้าวนี่ละ เฮ็ดสู่อาชีพแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องว่าคือจังบ่คัก เฮ็ดคักอยู่เด้อพี่น้อง เฮ็ดถนัดข้างซ้าย มันคักไผคักมันเนาะ เจ้าคักอยู่บ่เจ้าตักคักอยู่บ่คักจ้ะ ตักคักอยู่ มื้อนี้สีอันพะโล้เพียอาจสิบ่ ดำปานใด แต่ว่ารสชาติบ่ต้องเว้าถึง แซ่บแน่นอน
แม่หมูนี่เจ้าใส่ตู้เย็นไว้บ่
โอ้ยแม่ว่าสิเอาออกมาล้วนแม่เลยบ่ได้ในล้วน แม่ว่าสิเอาออกมาล้วนแม่เลยบ่ทันได้ล้วน
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
จ้าใส่ซองฟิตไว้แม่เนี่ย แต่มื้อนี้เพชรบ่ได้เคี่ยวน้ำตาลนะ ซุมื้อนั้นเพชรเคี่ยวน้ำตาล แซ่บคือเก่าล่ะคนผู้เก่าเฮ็ด ผู้ใดอยากได้ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยอุดหนุนแน่จ้า ซอยอุดหนุนแม่ค้าตาดำๆแน่ แซ่บแซ่บแซ่บ มื้อนี้สีอาจสิ จืดชืดแน่นิดนึงแต่ว่า รสชาติ สุดยอดค่ะ30 บาทก็อร่อยได้ ได้หลายเด้บ่แม่นได้หน่อยๆเด้ของแท้ ได้ยินลูกค้าเว้าก็ดีใจ ลูกค้าว่าแซ่บอยู่ แซ่บเบิดซุอย่างซั่น แต่ว่าอันมีมื้อแรกอะ ที่เพเฮ็ดอะ บ่ปานใดซั่น แต่ว่ามื้อสองมาแซ่บเบิดซุอย่างซั่นเพิ่นว่า เฮาก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นติเฮา เฮาก็ต้องรับมาปรับปรุง บ่แม่นว่าเพิ่นติแล้วไปเครียด มีเด้ มีเด้ เพิ่นอัน หางคนเพิ่นติแล้วไปเครียดให้เพิ่น บ่ต้องไปเครียดให้เพิ่นดอก เพิ่นติ เพิ่นติเพื่อให้เฮามาปรับปรุง เพื่อให้เฮามาเฮ็ดต่อว่า เออ มันยังไปต่อบ่ได้เด้อ อิหยังซี้ นี่แค่ก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ อันนี้ก็มีคนจองแล้ว <laughs> เอาเมนูใหม่มา ค่ะ เฮากะปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นติอันใดมาก็สิบ่รับฟังเพิ่น บ่แม่น เพิ่นติอันใดมาเฮาก็รับฟังเพิ่น เพิ่นชมเฮาก็อย่าไปเหลิง เพิ่นชมเฮามาเฮาก็อย่าไปเหลิง ยิ้มในใจเอา เพิ่นติก็เพื่อให้เฮามาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ให้มันได้ถืกปาก เพิ่นสิมีคนซื้อ บ่แม่นเพิ่นติแล้วมัวแต่เครียดแต่นั่น บ่ได้ บ่ได้ ซั่นสิไปขายให้ผู้ใด ลูกค้าติบ่ได้เนาะพี่น้อง มันก็ต้องมีแน่แหละ บ่แซ่บบ่ต้องซื้อติ <laughs> แม่ บ่แซ่บบ่ต้องซื้อติ เนี่ย แนวลูกค้าที่หายเบิด เพิ่นชมเฮา เฮากะน้อมรับยิ้มไว้ในใจ บ่แม่นมื้อนี้เพิ่นชมว่าแซ่บ มื้อลุนเฮ็ดไปทั่วทีป บ่แม่นเด้ มันต้องคงความเสมอต้นเสมอปลาย มันจั่งสิขายได้ ถ้าเราไม่เสมอต้นเสมอปลาย เราก็ขายไม่ได้ มื้อนี้มีไส้กรอกพร้อมจ้ะ ไส้กรอกเอาไปเสริม โทรไปเอาปลา เพิ่นว่า โอ๊ย อย่าเพิ่งมา มื้ออื่น ถ้ามันได้ ถ้ามันมีปลาเข้า ปลามันอันนี้ ข่อยสิบอกดอก มันนั่น เมื่อวาน ปลามันบ่แห้ง เพิ่นว่าปลามันบ่อันนี้ ปลามันบ่นี่ ข่อยบ่อยากให้มาเอาปานใด ก็เลยว่า เออ คันมื้ออื่นปลาเข้า เจ้าบอกข่อยแหน่เด้อ ข่อยสิไปเอามาส่งให้ลูกค้าข่อย เพราะว่าข่อยค้างเพิ่นโดนละ ค้างเพิ่น 4-5 มื้อละ แม่น 4-5 มื้อ แม่น 6 มื้อ ผู้ใดอยากได้สินค้าเพชรก็สั่งได้คือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เพชรก็ขายคือเก่าละจ้า สินค้าของเพชรก็ได้ ซอยเพชรซื้อแหน่ เฮ็ดหยังแล้วมีความสุขเฮ็ดโลดพี่น้อง ขายไอติมเพชรก็มีความสุข แต่ว่ามันแฮ่งบ่แม่นของเพชร มีความสุขเบิดซุอย่าง แต่ว่ามันไม่ใช่ของเรา เราก็ต้องถอยออกมา ฝนก็สิมาแล้ว คือสิไปฮับลูกได้ ฝนนี่มักตกยามนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยามสิไปหั้นมานี่ ยามสิไปหั้นมานี่ ฝนนี่มักตก เสร็จแล้ว นี่เหลือน้อยหนึ่งเคี่ยวไว้กิน เสียดาย ที่เอาทิมก็เสียดาย ชึบ อีกหนึ่งเมนู ต้มจืด 1 2 3 4 5 6โอ้อันผัดเปรี้ยวหวานได้6 7ถุง คอย ว่าสิยืน มันต้องใส่ให้เท่าๆกัน ใส่บ่ท่อกันกับ บ่ได้เด้มันต้องใส่ให้เท่าๆกันเด้ เมื่อวานเพื่อไปแจกอันของ ผู้เฒ่า เพิ่นย่านเพิ่นได้ซื้อ ผู้เฒ่าเพิ่นย่านเพิ่นได้ซื้อ บ่เอาบ่เอาบ่เอา เพียกระเทิงเลียตูน เพียกระเทิงเลียตูนเพียกระเทิงอันบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อเขาบอกบ่ได้ซื้อปานใดเดี๋ยวเพิ่นก็สิฮู้ดีแน่ล่ะ บ่เอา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 ซั่น โอ้ย เพียว่าเพียบ่ได้ขายเพียเอามาแจกเพิ่นเหมาแจกเพียว่าสิก็ยังบ่เอาบ่เอาอยู่ แต่พอเขาว่า อันแจกบ่ได้ขายดอก ไปใกล้ๆแล้วนะโอ้ซั่น แล้วหูบ่ดี เฮาก็ ผู้ใดอยากเฮ็ดแจกก็แจกแล้วพี่น้อง พี่น้อง
เอา กล้องข่อยคือมันเป็นชั้น
ผู้ใดอยากให้เฮาเฮ็ดแจกให้เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดการเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ การทำบุญทำทาน
เฮ็ดถุง
เดี๋ยวตาหน่อยไปหับนี่ให้เพชรดิ เพียก็สิถีบจักรยานเข้าไปในบ้าน
ว้าว น่ากินมาก ขายบ่หมดเจ้าของก็ได้กินนะแม่ ขายกับข้าวนี่ดีอย่าง
ภาวนาให้มันเบิดนะ
โอเค เอากินเด้อ
จ้า ภาวนาให้มันเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่อยากขายเหลือ พอมันก็ได้
ไป ไปก่อน
ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า